คือเห็นความแตกต่างเลยทุกคน นะครับผม บางที ถ้าแบบวัดกันแบบมิเตอร์จริงๆแล้วก็วัดกันจริงๆบางที Grab อาจจะแพงกว่าก็มีนะครับผม แต่ทำไมเขาถึงเลือกใช้ Grab มากกว่าทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม คือแบบฝั่งนี้แห้งๆเลยทุกคนนะครับผม นะครับผม ฝั่งนี้แห้งเลยทุกคน ว้าวทุกคนดูสังเกตนะนักเรียนก็จะเดินข้ามมาฝั่งนี้ เดินข้ามมาฝั่งนี้เยอะ กว่านะครับผม สวัสดีครับผมเรามาต่ออีกนะครับคลิปนี้เดี๋ยวสุภาพทุกคนเดินไปดูจุด นักท่องเที่ยวที่เขาจะไปขึ้นรถแท็กซี่หรือ Grab นะครับผม เราจะมาดูกันว่าเขาจะเลือกอันไหนนะครับผม นี่ครับ นี่คือจะบอกเลยนะครับผมว่าเลี้ยวซ้ายนะครับผม รถแท็กซี่นะครับผมสาธารณะนะครับผมไปตรงนี้ก็ไปกด บัตรคิวได้ทุกคนสามารถเข้าไปกดบัตรคิวได้นะครับผม ส่วนมากตามที่ศูนย์เห็นนะก็จะมีแต่เขาจะเดินตรงไปข้ามไปถนนฝั่งโน้นนะครับผมที่จริงมันต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งนะข้ามไปทั้งสองเลนเลยทุกคนเลนนี้แล้วก็เลนนู้นนะครับผมถึงจะไปถึง Grab นะครับ คือ Grab ก็จะมีแบบ Grab Taxi แล้วก็ Grab จริงๆแบบ นะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูกัน เราก็จะเดินข้ามไปอีก2เลนเลยทุกคนนะมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนมันต้องข้ามไปอีกนะครับผม แต่ก็ปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย โบกรถให้นะครับผม ครับบรรยากาศรู้เลยครับผม ส่วนมากเขาจะเลือก Grab ซะส่วนใหญ่นะครับผม นี่คือแท็กซี่นะครับผมก็ ไม่เยอะมากแต่ก็มีนะครับผมแต่ก็มีนะครับ แท็กซี่ก็นี่ครับผมก็จะเป็นแท็กซี่แบบนี้นะครับตามคิวเหมือนกันนะครับผมเขาก็ทำงานตามคิวนะครับเป็นระเบียบ เหมือนกันครับ ครับ ก็ยาวไปถึงตรงนั้นทุกคนคือเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งโน้นทุกคนเป็น Grab นะครับผม Grab นี่จะมี2จุดนะถ้าเป็น Grab Taxi นะครับผมก็จะไปรับอีกจุดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเป็นGrab ที่เรียกผ่านแอปเป็นของ Grab จริงๆเลยทุกคนนะแบบอันนี้ศูนย์ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผม นะครับ คือศูนย์เคย เรียกใช้งานนะครับผมถ้าเป็น Grab Taxi จะไปขึ้นอยู่จุดนู้นทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าแท็กซี่ที่เขาเข้าร่วมไหมหรือว่า รถที่เขาเข้าร่วม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนมันขึ้นอยู่2จุดนะครับผมคือจุดนี้นะ เยอะมากเยอะจริงๆทุกคน เรามาดูจุดนี้กันก่อนทุกคนจุดนี้คือ เป็นจุดที่ศูนย์ยังไม่เคยขึ้น นะครับ เยอะเหมือนกันทุกคนส่วนมากก็จะเป็นต่างชาตินะครับผม ดูครับ มากันเต็มๆเลยครับผมเลือกใช้ Grab กันยกใหญ่นะครับ ปกติแล้วเขาจะเปิดไฟนะวันนี้เขาไม่ได้เปิดไฟนะครับผม หรือว่าเขากลัวมันสว่างเกินไป ก็ว่าไปทุกคนนี่ครับผม เต็มต้องรอนะครับผม ถ้าใครจะเลือกใช้ Grab ตรงนี้อันนี้สุดไม่แน่ใจว่าต้องเรียกในแอปแบบพิเศษไหมมันจะมีให้เลือกหลายรายการเลยทุกคน เอ้าเปิดแล้วเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้ ตอนนั้นศูนย์เรียก Grab น่าจะเป็น Grab แท็กซี่นะครับผมไปรับอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน ว้าวฝั่งนู้นก็เยอะทุกคนฝั่งนู้นก็เยอะมากนะครับผม ครับนักท่องเที่ยวเขาแบบ ฉลาดเลือกนะครับผมนะ ครับ โอ้โหฝั่งนี้ยิ่งเยอะทุกคน ตอนนั้นน่ะศูนย์เรียก Grab มาศูนย์มาขึ้นจุดนี้นะ ครับผม ที่จริงมันก็จะมีหลายราคาเลยทุกคนตามที่เราเลือกเลยนะครับผม นี่ครับนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยทุกคน ว้าว คือ 95% จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับผมดู นี่ครับ ว้าว คือแบบล้นมาจุดนี้เลยทุกคน โอ้โห คือเราจะเห็นได้ชัดด้วยว่า คนเขาไม่ค่อยเลือก ขึ้นแท็กซี่แบบมิเตอร์กันแบบเหมือนปกติอะทุกคนนะครับผม นี่ครับ นี่คือเรากดแค่ไหนเราก็จ่ายแค่นั้นนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะให้ ทิปเขาไหมอันนี้แล้วแต่นะครับผมถ้าใครใจดีก็ให้ทิปเลยทุกคน นะครับผมแล้วแต่ว่าเขาบริการดีไหมหรือว่าบริการไม่ดีนะครับผม ครับก็ดูเอาทุกคนว่าเขาบริการดีไหมนะครับผมก็เราสังเกตจากจุดนี้เราก็รู้แล้วทุกคนนะว่าเขาบริการเป็นยังไงนะครับผม ครับ แล้วเราก็จะเห็นรถที่เป็นแบบรถทัวร์นะครับผมนะมีอยู่นะครับผมสองคัน จอดอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็น่าจะมารับทัวร์นะครับ ส่วนมากจะเป็นทัวร์จีนนะครับผมเขามักจะเป็นทัวร์นะครับ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเขาจะกลับมาเที่ยว เยอะขึ้นนะเนี่ยนะครับผม เยอะจริงๆครับ คือใช่ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งฝั่งนู้นที่จริงๆมียืนอยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับผมเจ้าหน้าที่ทำงานหนักแน่นอนนะครับ คือเห็นความแตกต่างเลยทุกคน นะครับผม บางที ถ้าแบบวัดกันแบบมิเตอร์จริงๆแล้วก็วัดกันจริงๆบางที Grab อาจจะแพงกว่าก็มีนะครับผม แต่ทำไมเขาถึงเลือกใช้ Grab มากกว่าทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ถ้ากดตามมิเตอร์นะ ไปเดี๋ยวเราข้ามกลับไปดูฝั่งนู้นกันอีกทีนะครับผมฝั่งแท็กซี่นะครับผม จุดนี้ก็ Grab เหมือนกัน ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งฝั่งแบ่งโซนกันยังไงนะเพราะว่ามันมีสองฝั่งเลยทุกคน นะครับ ไปข้ามไปฝั่งนู้นกัน คือนักท่องเที่ยวบางท่านเขาก็ นั่งรถไฟเข้าเมืองกันนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเรียก Grab เรียกแท็กซี่เราก็จะแบบไปถึงที่พักเลยอันนี้มันก็จะง่ายนะครับ นี่ครับผม ก็คือแบบฝั่งนี้แห้งๆเลยทุกคนนะครับผม นะครับผม ฝั่งนี้แห้งเลยทุกคน ว้าวดูสังเกตแล้วก็จะเดินข้ามมาฝั่งนี้ เดินข้ามมาฝั่งนี้เยอะ กว่านะครับผม ประตู4ครับ ส่วนมากเขาจะเดินออกมาทางประตู4เยอะ นะครับผมแท็กซี่ก็จะเป็นแบบแห้งๆข้างล่างแบบนี้นะครับผมก็เราสามารถเข้าไปกดนะครับผมที่จริงก็กดตามคิวนั่นนะครับ ส่วนแต่ก่อนส่วนเข้าใจว่าต้องไปแบบว่า ขึ้นแท็กซี่แบบปกติเลยแบบว่าเดินเข้าไปแล้วก็แบบว่าไปนู่นไปนี่นะครับผม ที่จริงเขาทำเป็นคิวนะครับผมกดเป็นบัตรคิว เดี๋ยวสมมติว่าเดินตรงไปดีกว่านะครับผม เอาล่ะทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ทุกคนเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยว เดินตรงไปมันจะมี เดี๋ยวก่อนนะศูนย์ก็จำไม่ค่อยได้อ๋อ คือสามารถลงตรงนี้ได้ทุกคนเป็นทางเลื่อนนะครับผม นะครับก็จะมีแบบ อินเทอร์เน็ตนะครับผมก็สามารถมาเลือก ใช้งานกันได้นะครับผม ก็จะมีทั้งซิมปกติแล้วก็เป็น eSIM นะครับ แล้วก็ชั้นข้างล่างนี้นะครับผม ก็ยังมีแบบร้านอาหารแล้วก็มี7-Eleven นะครับ ยังคึกคักมากๆทุกคนขณะนี้แบบ 4 ทุ่มแล้วนะครับผม